ครับสวัสดีครับมาดูคลิป ตัวต่อไปกันเป็นงานถอดแบบผนัง นะครับ ผนังคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็มาคลิกดู ก็งานผนังคอนกรีตเสริมเหล็กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่า จะไม่ใช่แบบนี้ก็สามารถถอดได้ตัวไหนที่ไม่ใช้อย่างเช่นเหล็กเสริมเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีการเสริมกันฉีกก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่นี้ผมใส่ ผมอธิบายให้เต็มรูปแบบไปก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคครับแล้วก็มาดูสมมุติว่ามันเป็นตัว ตัวอะไรดีล่ะ อาร์ ดับเบิลยู ก็แล้วกัน เป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อาจจะเป็น retaining wall นะครับ โอเค เอามาดูด้านความหนาของมันนะครับความหนาของมัน ความหนาของกำแพงเนี่ยให้ยี่ หนายี่สิบยาวสามเมตรนะ โอเคแล้วก็มาใส่ หนายี่สิบ ยาวสามเมตร ความสูงเท่าไหร่ ความสูงในนี้สมมุติว่าให้ สูงเมตรห้าสิบนะครับ สูงเมตรห้าสิบโอเคก็เมตรห้าสิบใส่ไว้แล้วนะครับ มีความหนาของพื้นที่มาฝากเข้าข้าง ผนังหรือเปล่านะครับถ้ามีความหนาพื้น เอช หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ โอเค เราตรงนี้ให้ไว้เท่าไหร่ยี่สิบเซน นะครับยี่สิบเซนแล้วก็ใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีเหล็กเสริมธรรมดา เหล็กเสริมธรรมดาก็คือปกติทั่วไปทั้งแนว แนวตั้ง เหล็กเสริมแนวตั้งนะครับนะครับ โอเคมาดูว่าเขาใช้เท่าไหร่เหล็กเสริมตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อาจจะมีบวกขาไปสักข้างละสี่สิบเซน นะครับ มันสูงเมตรห้าสิบนะครับ ห้าสิบก็จะใช้ เหล็กสิบสองมิลระยะ ยี่สิบ นะครับ สิบสองมิลนะครับระยะยี่สิบเหมือนกันนะครับโอเค ก็จะมีสอง สองด้านนะครับ หรือถ้าในกรณีที่ เราขี้เกียจพิมพ์ตัวนี้ ถ้ามันเป็นสองด้านเราก็เอาระยะหารด้วยสองก็จะเป็นสองด้าน เท่ากันนะครับแล้วก็จะมีบวกขาเพิ่มไปหน่อยก็ประมาณสี่สิบเซน นะครับโอเค เดี๋ยวตรงนี้ใส่เป็นตัวแบบนี้ไปก่อน จะได้เข้าใจกันนะครับทีนี้เหล็กเสริมแนวนอนนะครับก็จะมีจำนวนเส้น เราก็นับเลยนะครับว่า ดูข้างบนเนี่ยเขาให้เท่าไหร่เป็นเหล็กเสริม สองเส้นยี่สิบห้านอกนั้นก็จะมีจำนวนจุด แนวนอนเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราหารออกมาแล้วได้ประมาณสัก ข้างละห้า นะครับ เมตรห้าสิบมันน่าจะได้สักยี่สิบ น่าจะข้างละหกจุด หกจุดสองข้างก็สิบสองนะครับ โอเค ก็ใส่สองเส้นตัวนี้ข้างบนมันยี่สิบห้าใช่ไหม แล้วก็จะ มีเสริมบนเสริมกลาง สมมุติว่าข้างละหกก็เป็นสิบสองเส้นนะครับใช้เหล็กสิบสองมิล มีเสริมล่างมีหรือเปล่าเสริมล่างเสริมล่างมาดูตรงไหนเสริมล่างก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นสี่เส้นยี่สิบมิล นะครับ สี่เส้นอ่ะยี่สิบมิลใส่ไปนะครับเสร็จแล้วมีเสริมกันฉีกไหมนะครับถ้ามีเหล็กเสริมกันฉีกแล้วก็ใส่ไปตัวนี้นะครับเหล็กเสริมกันฉีก สมมุติว่า ให้ความยาวมันแปดสิบเซนก็แล้วกัน นะครับระยะ สิบสองมิลยี่สิบนะครับระยะยี่สิบ เหล็กเสริมกันฉีกใช้สิบสองมิล ระยะยี่สิบอาจความยาวแปดสิบนะครับ มีเหล็กเสริมพิเศษแนวตั้งไหม นะครับ เหล็กเสริมพิเศษแนวตั้งเห็นไหมครับจะเป็น เหลี่ยมนิดๆโผล่ออกมามันจะแซมอยู่ตรงในในแนวตั้งนะครับ ถ้ามีด้านนอกด้านในเราก็ใส่ไปได้นะครับถ้ามีทั้งสองข้างเลยแต่นี้ในที่นี้ระบุให้เสริมแค่ข้างเดียว มันใช้เหล็ก สิบสองระยะยี่สิบนะครับ โอเค ก็จะเป็นเหล็กสิบสองมิลนะครับ ระยะยี่สิบถ้าเสริมเส้นเว้นเส้นก็ต้องเป็นสี่เป็นระยะสี่สิบถูกไหมครับ โอเค นะครับแล้วก็ให้ความยาวแปดสิบเซนแค่นี้ครับ งานผนังจบแล้วนะครับทีนี้มีข้อมูลเก่าคาอยู่เราก็ลบออกซะ นะครับแล้วก็ ทำการประมวลผลนะครับ สมมุติมีตัวต่อไป นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ สมมุติว่า สูงสองเมตรนะครับ ยาวสักแปดเมตร นะครับ มีความหนาพื้นเสียบเข้าไปโอเค ตัวนี้สมมุติเอาเท่ากันไปนะครับ มีเหมือนกันตัวนี้เสริมกลางนี่อาจจะมากขึ้นเพราะว่าผนังสูงขึ้นผนังจากเมื่อสักครู่นี้เมตรห้าสิบเป็นสองเมตรอาจจะมีสักประมาณ สิบหกเส้นกันแล้วกัน ข้างละแปดนะครับโอเค ตัวอื่นเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วก็ประมวลผล พอหมดแล้วก็ทำการรวมปริมาณนะครับเสร็จแล้ว ทำการส่งไปเก็บไว้ที่หน้ารวมปริมาณงานโครงสร้างนะครับ โอเค ส่งไปเลยนะครับ อ่ะโอเค ถ้าสมมุติว่ามันจบแล้วเราก็จะต้องทำการรวมปริมาณงานโครงสร้างนะครับ รวมปริมาณงานโครงสร้างรวมเลยนะครับ ก็จะมีลวดผูกเหล็กมีตะปูมาให้มีระบุจำนวนเส้นมาให้นะครับ โอเค นะครับเสร็จแล้วตัวนี้สมมุติว่ามีเข็มเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ได้ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ นะครับเปลี่ยนได้ถ้าสมมุติว่าเข็มมันไม่ใช่แบบนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับก็พิมพ์ใส่ลงไปได้เลย มีพื้นสำเร็จเท่าไหร่ ดูงานพื้นสำเร็จพื้นสำเร็จเมื่อกี้นี้เรามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ พื้นสำเร็จหนึ่งร้อยห้าตารางเมตร อ่า y เมตรเราก็ใส่ไปหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรถ้ามี นะครับอาจจะมีเข็มเพิ่มไปประมาณสัก สิบต้นมีมีมีสามสิบห้าเพิ่มไปสิบต้นนะครับก็เติมใส่ไปตรงนี้ก็ไม่ต้องไปดูครับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูงาน BOQ ของงานโครงสร้างจะมีปุ่มอยู่ด้านนี้นะครับ โอเค เราก็กดดูเลยอ่าตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับแล้วก็จำนวนเข็มเราก็ใส่ไปนะครับ สมมุติมีตัวนี้ตัวนี้สามสิบห้าสมมุติว่า เอา ต้นนี้หกสิบเซนต้นละสองหมื่น นะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นแค่หมื่นห้า นะครับ โอเคสกัดหัวเข็มอาจจะต้นละห้าร้อยบาทนะครับเราเปลี่ยนได้ตัวนี้เราสามารถยกย้ายตำแหน่งได้หมดเลยนะครับแต่ว่าอยู่ในบล็อกนี้นะครับอยู่ในบล็อกนี้นะครับโอเค สมมุติเราทำเสร็จแล้วถ้าไม่พอนะครับมีหน้าสองต่อให้นะครับโอเค แล้วก็เราก็จะส่งไปที่ BOQ รวมนะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าที่ตัว BOQ รวมเนี่ยมันมีข้อมูลเก่าคาอยู่หรือไม่ นะครับ ก็ไปดู เข้าไปที่ ไปดูก่อน อ้าวมีตัวเก่า คาอยู่นะครับลบออกไปก่อน นะครับ แล้วกลับไปที่ตัวเดิมงานโครงสร้าง เมื่อกี้นี้เราอยู่ที่ BOQ นะครับ โอเค ครับ แล้วก็ส่งไป นะครับ นะครับ มันก็จะยกมาให้สรุปมาให้นะครับ แล้วก็ยกตัวในส่วนที่เราทำการ ป้อนข้อมูลแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับ ตัวงานโครงสร้าง ที่จะทำไปคิดงานโครงสร้างสะพานก็มีจบ แค่นี้ นะครับ ซึ่งก็ จะมีแค่งานฐานรากถอดแบบคานถอดแบบเสาถอดแบบพื้นนะครับ บันไดผนังนะครับ โอเค ก็ไว้ติดตามคลิปตัวต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ